ถ้าน้ำซอสจึ้งคือจึ้งไปเลยถ้าน้ำซอสไม่จึ้งคือบงอยู่ตรงนั้นแหละเออบอกบอกต้องบอกแบบนี้แหละ
คือ
เอออันนั้นเป็นของทอดเธอ
ทุกคน
แต่ว่าสีน่ากินมากทุกคน
จะลองกินดูนะครับทุกคนว่ามันอร่อยไหม อืมกรอบมาก
นี่เธอดูนะดูจากสีนะเธอน่าอีทมากพี่วีต้องขอโทษใครที่ดูอยู่นะตอนนี้ในกลางคืนนะเธอ ว้าว
เสียงอะไรพี่วี
เดี๋ยว เสียงพ่อค้าทำเบ้าๆอยู่ นี่เธอสุนัขประมาณนี้ให้ นี่สวัสดีนะครับทุกคนทุกคนตอนนี้พี่วีอยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์บอสลันเธอเขาเรียกอะไรนะพี่อุ่นตรงนี้
ตาจา
อาตาจาเธอในส่วนตัวพี่วีนะพี่วีอยากจะลดมากในกลางคืนแต่ว่ามากับพี่อุ่นพี่วีก็ต้องกินนะเธอแล้วเขาบอกว่าตรงนี้ signature คือน้ำของน้ำซอสของเขาคือจึ้งใช่ไหมพี่อุ่น
น้ำซอสกาโป้
น้ำซอสเบอร์เกอร์ตรงนี้ไง
อ๋อน้ำซอสเบอร์เกอร์
เออนะเธอเดี๋ยวพี่วี
พี่วีก็บอกบอกแล้วว่ามากินอะไร
พี่วีให้ดู มากินเบอร์เกอร์บอสลันก็บอกเบอร์เกอร์บอสลันไงเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อเบอร์เกอร์บอส
นี่เธอชารามอันนี้จะเป็น charcoal นะเธอนี่พี่อุ่นอันนี้จะเป็นอะไรของพี่อุ่น
เบอร์เกอร์ทอดค่ะ
เออทอดแล้วก็อันนี้จะเป็นของธรรมดาใช่ไหม
อร่อย ใช่
อ่าเขาไม่ได้ทอดอะไรเธอนี่เธอแล้วพี่วิจะบอกว่าน้ำซอสคือสวยนะเธอ
ใช่นะ
สีคือสวยมากตากล้องซูมดูสิ
ทำไมสีเขาเป็นแบบนี้อ่ะ
เนี่ยสีสวยมากเธอดูตะดูตักดูดูดูจากหน้าตาแล้วน่ากินมากน่า eat มากเลยเธอแต่พี่วีจะลองชิมว่าจะจึ้งแค่ไหนนะครับทุกคนเป็นครั้งแรกของพี่วีที่มาตรงนี้ที่มา
ทำไมมันไม่เป็นสีดำอ่ะ
ว่าเป็น charcoal ไงใช่ชอบแบบ
ไม่ชอบสีดำใช่ไหมชอบแบบโกโก้ไหม
ใช่ พี่วีชอบแบบอเมริโกอเมริกาอเมริโกอเมริโกนะเธอแล้วพี่วีจะว่าเป็นครั้งแรกที่มาร้านนี้เธอปกติก็เคยมามาทำฉาก wedding เนาะของพี่อุ่นแต่ก่อนเธอเลยลองชิมพี่อุ่นเดี๋ยวพี่วีจะลองชิมนะเธอ เบอร์เกอร์สิ่งที่สำคัญพี่วีจะบอกนะคืออยู่ที่น้ำซอสนะเธอถ้าน้ำซอสจึ้งคือจึ้งไปเลยถ้าน้ำซอสไม่จึ้งคือบงอยู่ตรงนั้นแหละเออบอกบอกต้องบอกแบบนี้แหละ
อืม คือ
เอออันนั้นเป็นของทอดเธอ
ทุกคน
แต่ว่าสีน่ากินมากทุกคน
จะลองกินดูนะครับทุกคนว่ามันอร่อยไหม อืมกรอบมาก
นี่เธอดูนะดูจากสีนะเธอน่าอีทมากพี่วีต้องขอโทษใครที่ดูอยู่นะตอนนี้ในกลางคืนนะเธอ ว้าว
เสียงอะไรพี่วี
เดี๋ยว เสียงพ่อค้าทำเบ้าๆอยู่ นี่เธอสุนัขประมาณนี้ให้ อืม
กินอย่างเดียวแล้วตอนนี้
อร่อย
เพราะว่าหิวมาก
มีความหอมแล้วก็มีความกลิ่นพริกไทยเนาะ
ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง
แล้วก็ พี่วีไม่รู้เขาใส่อะไรแล้วแต่เขาจะใส่เพิ่มพี่ไม่รู้พี่วีมีหน้าที่คือกินแค่นั้นเองเธอรวมแล้วอร่อยมากเลยเธอแล้วก็ ใครที่อยู่เขาเรียกอะไรก็จะไม่ได้นะ
ตาจาจ้า
ใครที่อยู่ตาจานะเคยกินร้านของบอสลันก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่วีได้เลยนะครับทุกคนนี่เป็นครั้งแรก
เฮ้ยอร่อยอ่ะไม่เคยกินนะ
จริง อืมโกตาไม่มีเนาะโกตาบ้านพี่วีไม่มียิ่งเป็นบ้านพี่วีทัสมาเฮลก็ไม่มีเธอ
นะ เดี๋ยว ขอชิมของพี่วีได้ไหมอ่ะ
ได้อนุญาตฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วีจะชิมของทอดของพี่อุ่นเนาะ
อืม ได้ได้อร่อย
นี่ อืม
อืม เบอร์ของทอดอร่อยกว่า
พี่วีจะบอกความแตกต่างนะเธอ เวลาเรากินของ charcoal อ่ะกับกินของทอดอ่ะ feel ต่างกันนะเธออันนี้ feel แบบว่ามันกรอบแล้วก็มันมีความหอมของแป้งเพราะว่าเขาชุบแป้งคืออร่อยอันนี้มากกว่า
อืม
อันนี้สิบให้สิบอันนี้สิบก็ให้สิบแต่ว่า อันนี้ให้สิบเอ็ดดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะว่าอันนี้อร่อยมากกว่าคือในส่วนตัวฉันชอบอันนี้พี่อุดแลกกันไหม
เอา
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ที่สั่ง charcoal เพราะว่าสีมันน่ากินสี
ไว้
black black ไงเธอเพราะพี่วีชอบ
เฮ้ยมีข้าวโพดด้วยพี่วี อืมอร่อยอ่ะ
พี่
อืม อร่อยมากเลยข้าวโพด
อืม
เดี๋ยวไปซื้อยำข้าวโพดดีกว่า
เนาะ สำหรับใครใครใครเคยกินตรงนี้คอมเมนต์จากที่พี่วีได้เลยเนาะ เดี๋ยวเขากะเปิดวันไหนบ้างนี่ หยุดทุกวันพุธแล้วก็เปิดเวลาไหน
ทุกวัน
เปิดเวลา อ่าไม่คาดงงงเป็นกุปยานเนาะเธอเก้าโมงสาปาเที่ยงคืนนะประมาณนั้นเธอสรุป
เอา เอาโมกินเบอร์เกอร์เหรอ
<laughs> เขาจัดของไงมีลูก
อ๋อ
คือที่ร้านเนี่ยไม่ใช่มีแค่เบอร์เกอร์อย่างเดียวเธอมีหลายอย่างมีน้ำปั่นมีลูกชิ้นมีต่างๆนานาเลยเธออืม
อืมมีนู่นนี่นั่นด้วยไหม
มีนู่นนี่นั่นมากเลยเธอ <laughs> เดี๋ยวกินก่อนพี่อุ่นหิวเลยนี่กินเถอะไปก่อนนะครับทุกคน
บุยบุย
บุยบุยนะคะ